สวัสดีค่ะ พบกับช่อง2นำ channel นะคะ วันนี้แม่เนตรจะพามาเปิดกระสอบผ้ามือ2กันนะคะ เป็นกระสอบผ้าเดรส 89sh นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเนี่ยจะผ้าลักษณะยังไงนะคะ ได้จำนวนกี่ตัวนะคะ ไปดูกันเลย
โอ้ย เห็นไหมวะ ตกใจตกใจ ทำยาก
มันแน่นมากอ่ะ
มันแน่นมาก ต้องมีเครื่องมือ
เราจะมาเริ่มแกะกันเลยนะคะ นี่ดึงกระสอบออกแล้ว มีตัวป่วนนะคะ มีตัวป่วนวันนี้ แล้วก็มีน้าแนนมาช่วยนะคะ นานุกน้าแนนมาช่วยนะคะ วันนี้นะ เริ่มกันเลย กระสอบนี้นะคะ เป็นกระสอบผ้าเดรสนะคะ 89sh SH นะคะทุกคน <laughs> ก็คือจะเป็นกระสอบผ้าเดรสที่ค่อนข้างหนานะคะ ค่อนไปทางหนานะ 45 กิโลค่ะตัวนี้นะ คือไม่ได้ขายกระสอบผ้านะคะ แต่จะมาเปิดรีวิวให้ดู เพื่อจะเป็นแนวทางให้ทุกท่านที่สนใจผ้ามือสองนะคะ ตัวป่วนทำอะไร นั่น นางเล่นด้วย ยัง ไหน ชอบเหลือเกินนะตัวนี้นะ ตัวป่วนนะ โยนแล้วนะคะ มาเรื่องกระสอบผ้ากันต่อนะคะ กระสอบผ้าตัวนี้นะคะ ไม่ได้สั่งมา 45 กิโลนะคะ เป็นกระสอบเดรสมือสองนะ 45 กิโลนี้นะคะ ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 100 บวกลบนะคะ จำนวนตัว 100 ตัวบวกลบนะคะ แต่ที่กระสอบที่แม่เนตรเปิดนี้คือได้ 96 ตัวนะคะ จะมี เป็นเสื้อมาบ้างกางเกงมาบ้างชุดเด็กมาบ้างปนมานะคะ ซึ่งเป็นปกติของผ้ามือสองนะคะ ส่วนตำหนินะคะ ผ้ามือสองมีตำหนิแน่ๆอยู่แล้วนะคะ แต่จะมากหรือน้อยนะคะ ก็ขึ้นอยู่แต่ละกระสอบนะ การเปิดกระสอบผ้ามือสองนี่ก็เป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งนะคะ บางกระสอบก็จะสวย บางกระสอบก็มีตำหนิเยอะ บางกระสอบก็ตำหนิน้อยนะคะ แต่ตำหนิมันต้องมีแน่นอนค่ะ เพราะผ้ามือสองนะ ผ่านการใช้งานมาก่อนนะคะ แต่ที่เห็นแบบตำหนิใหญ่ๆคือไม่ค่อยมีนะคะ ไม่ค่อยมีนะ อาจจะมีพวกกระดุมหลุดซิปแตก มีขาดบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ สำหรับใครที่สนใจผ้ามือสองนะคะ ช่วงนี้นะแม่เนตรคิดว่าก็เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เพราะตอนนี้ ทุกคนก็หันเข้าหาออนไลน์นะคะ หาของมาขายหาอะไรมาทำนะคะ สามารถทำเป็นอาชีพเสริมได้นะคะ ขายเสื้อผ้ามือสองก็เป็นอาชีพหนึ่งที่แม่เนตรทำอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะแบ่งปันว่ามันก็สร้างรายได้ให้เราได้นะคะ ส่วนแม่เนตรนะคะไม่ได้ขายกระสอบผ้านะคะทุกคนแม่เนตรจะขายปลีกนะคะ ส่วนใครที่สนใจนะก็ฝากเพจ ของแม่เนตรไว้นะคะ คือเพจมือสองต้องว้าวนะคะ มีเสื้อผ้ามือสองราคาถูกจำหน่ายค่ะ